กฎแห่งกระจก บทส่งท้ายเพื่อนำพาความสุขสู่ชีวิตคุณ อย่าให้จบที่ความรู้สึกประทับใจ เรื่องที่เล่ามาข้างต้นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง แต่ได้เปลี่ยนชื่อและอาชีพของตัวละคร รวมทั้งปรับแต่งเรื่องราวเพื่อความเหมาะสม เมื่อปี สองพันห้า ผมได้เผยแพร่เรื่องนี้ลงในเว็บไซต์ และได้รับกระแสตอบรับเกินความคาดหมาย ทำให้ได้รับอีเมลมากมายมหาศาลจากผู้อ่าน ได้เข้าใจความรักของพ่อแม่ จิตใจเปี่ยมล้นไปด้วยความรู้สึกสำนึกรู้คุณ และข้อความที่แสดงถึงความประทับใจอื่นๆอีกมากมาย นอกจากนั้น ผมยังได้นำเรื่องนี้ไปตีพิมพ์เป็นเอกสารประกอบการฝึกอบรมของบริษัทแห่งหนึ่ง โดยให้ทุกคนอ่านเรื่องนี้เป็นการบ้านสำหรับการอบรมในวันแรก เพื่อให้แลกเปลี่ยนความคิดในวันต่อมา ผลปรากฏว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้เข้ารับการอบรมบอกว่าพวกเขาร้องไห้ หรือไม่ก็น้ำตาคลอเมื่ออ่านจบ ผมจึงมั่นใจว่าเรื่องนี้มีบางอย่างที่สะกิดใจใครหลายคน ทั้งนี้ในปี สองพันหก ผมได้เพิ่มบทส่งท้ายและตีพิมพ์เรื่องนี้อีกครั้ง ตอนนั้นได้รับความสนใจจากรายการโทรทัศน์และสื่อต่างๆมากมาย รวมทั้งได้รับการกล่าวถึงอย่างกว้างขวางในอินเทอร์เน็ต จนมียอดจำหน่ายกว่าล้านเล่ม ขอเรียนตามตรงว่าผมไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะได้รับความสนใจจากผู้อ่านมากมายขนาดนี้ และเมื่อเป็นความสนใจมากขึ้น ผมก็ได้รับคำถามทางอีเมลจากผู้อ่านเพิ่มขึ้นด้วย ซึ่งคำถามที่มีมากเป็นพิเศษคือ คำถามเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของพ่อแม่ อยากขอบคุณพ่อแม่ แต่เมื่อต้องคุยกับพ่อแม่ที่จู้จี้ขี้บ่น ก็ทำให้ความรู้สึกนั้นหายไป ทำอย่างไรจึงจะขอบคุณพ่อแม่ได้จากใจจริง พ่อแม่มักวุ่นวายเรื่องส่วนตัว และพยายามจะควบคุมฉัน ฉันควรขอบคุณพ่อแม่แบบไหน หรือควรรักษาความสัมพันธ์กับพ่อแม่ที่เป็นแบบนี้ไหม ฉันถูกทำร้ายความรู้สึกมาตั้งแต่เด็กด้วยการกระทำ และคำพูดของพ่อแม่ที่ไม่คำนึงถึงความรู้สึกของลูก ฉันจึงไม่สามารถให้อภัยพวกเขาได้ แต่ถึงอย่างนั้น ฉันก็ควรให้อภัยใช่ไหม หลายคำถามแสดงให้เห็นถึงความไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์กับพ่อแม่อย่างไร หรือไม่รู้ว่าจะเว้นระยะห่างระหว่างตนเองกับพ่อแม่อย่างไร หมายความว่าหลายคนอ่านเรื่องนี้แล้วรู้สึกประทับใจ แต่เมื่อต้องมาเผชิญหน้ากับพ่อแม่ของตน กลับไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไรดี นี่คือที่มาของการปรับบทส่งท้ายในกฎแห่งกระจกเล่มนี้ เพื่อให้ทุกคนได้ใช้เป็นแนวทางในการทบทวนความสัมพันธ์ของตนกับพ่อแม่ต่อไป ชีวิตคือกระจกส่องสะท้อนจิตใจ ผมขออธิบายหัวใจสำคัญของเรื่อง โดยเริ่มจากกฎแห่งกระจก ซึ่งเป็นชื่อหนังสือเล่มนี้ คุณยางูจิได้แนะนำให้คุณเอโกะรู้จักกับกฎที่ช่วยแก้ปัญหาทุกข์ใจ เพราะไม่รู้จะช่วยลูกอย่างไร กฎข้อนั้นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิต คือกระจกสะท้อนจิตใจของเราเอง ซึ่งก็คือกฎกฎแห่งกระจก ถ้าใจของเรามีแต่ความทุกข์ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงก็จะมีแต่เหตุการณ์ไม่ดีต่างๆนานา ที่ทำให้เราเป็นทุกข์ ถ้าใจของเราเปี่ยมไปด้วยความสำนึกรู้คุณ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงก็จะมีแต่เหตุการณ์ดีๆ ที่ทำให้เรารู้สึกขอบคุณเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และถ้าใจของเรานึกตำหนิใครสักคนอย่างรุนแรง สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงก็คือตัวเราเองนั่นแหละที่เป็นฝ่ายถูกตำหนิ ครั้งแล้วครั้งเล่า แต่หากเรารู้สึกยินดีกับความสุขของผู้อื่น ก็จะมีแต่ความสุขเกิดขึ้นในชีวิตเราเช่นกัน เมื่อดูจากสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว จะเห็นได้ว่า เหตุการณ์ในปัจจุบันจะเกิดขึ้นตามคลื่นความถี่ของหัวใจ พูดอีกนัยหนึ่งก็คือ สิ่งที่คิดในใจจะกลายเป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงในชีวิต กฎนี้สอดคล้องกับแนวคิดเรื่องกฎแห่งกรรมในพระพุทธศาสนา และปรัชญาตะวันออก เป็นกฎง่ายๆ ที่เมื่อเข้าใจแล้ว เราก็จะรู้วิธีควบคุมชีวิตตัวเอง ตลอดหลายปี ผมมีโอกาสได้ช่วยเหลือผู้คนมากมาย ให้บรรลุเป้าหมายของตน และเข้าใจความเป็นตัวเอง ซึ่งจากประสบการณ์เหล่านั้น ยืนยันได้ว่ากฎนี้ใช้ได้กับทุกคน เราเห็นจิตใจของตนเองได้ด้วยการมองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในปัจจุบัน เช่นเดียวกับการส่องกระจกนั่นเอง คุณยางูจิเข้าใจกฎนี้ดี เขาจึงตั้งสมมติฐานว่าการที่ลูกชายของคุณเอโกะถูกเพื่อนรังแก มีสาเหตุมาจากคุณเอโกะกำลังเกลียดคนใกล้ตัวอยู่ การมองชีวิตตามกฎนี้ โดยมองย้อนกลับมาที่ตัวเอง ทำให้ตระหนักรู้ถึงสิ่งสำคัญ และเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงตัวเอง สัญญาณที่รับรู้ได้จากปัญหาที่ยากลำบาก ตามแนวคิดนี้ เมื่อเราเผชิญกับปัญหาที่ยากลำบากในชีวิต สัญญาณเตือนก็คือ เราต้องมองย้อนกลับไปสำรวจจิตใจตนเอง อย่างไรก็ตาม ผมไม่ได้หมายความว่าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงการกระทำ เพราะปัญหาต่างๆ ย่อมแก้ไขได้ด้วยการเปลี่ยนแปลงจากภายนอก ถ้าเรามัวแต่ค้นหาต้นเหตุภายใน จิตใจโดยที่ไม่ไม่พยายามเปลี่ยนแปลงการกระทำเลย ส-สถานการณ์คงไม่ดีขึ้น ตัวอย่างเช่น ถ้ารู้สึกไม่ดีจากคำพูดของใครบางคน เราก็จำเป็นต้องปกป้องตัวเองด้วยการปลีกตัวออกห่างจากเขา สิ่งสำคัญคือควรแก้ปัญหาด้วยการกระทำที่เป็นรูปธรรม แต่ก็มีกรณีที่พยายามทุกวิถีทางแล้ว ก็ยังหาทางออกไม่ได้เช่นกัน สมมุติว่าคุณต้องเจอกับปัญหาใหญ่ และได้มองย้อนกลับเข้าไปสำรวจจิตใจของตนเองแล้ว แต่พบไม่พบต้นเหตุของปัญหา หากเอาแต่คิดว่าต้องหาสาเหตุให้เจอ คุณก็จะหลงทางอยู่ในวงเขาวงกตของการค้นหาสาเหตุนั้น หากหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอเหตุการณ์ของปัญหาสักที ขอให้เปลี่ยนมาให้ความสำคัญกับสิ่งที่ทำได้ในตอนนี้แทน เพราะเป็นประโยชน์มากกว่า นอกจากนี้ ผมยังไม่แนะนำให้คุณนำกฎนี้ไปให้คำปรึกษากับผู้อื่น เพราะการบอกกับคนที่กำลังกลุ้มใจว่าต้นเหตุอาจมาจากจิตใจของคุณก็ได้นะ อาจฟังดูเหมือนถูกตำหนิ และทำให้ผู้ฟังเสียความรู้สึก การรับฟังและเข้าใจ คือการกำลังหนุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คนที่กำลังทุกข์ใจมักต้องการความเข้าอกเข้าใจ หรือรู้สึกร่วมมากกว่าที่จะหาสาเหตุ ดังที่จะเห็นว่าคุณยางูจิรับฟังเรื่องราวของคุณเอโกะจนจบ ก่อนที่จะเอ่ยขึ้นว่าคุณคงกังวลใจมากสินะครับ ไม่มีเรื่องไหนจะทำให้พ่อแม่ทุกข์ใจเท่าเรื่องของลูกอีกแล้ว หลังจากแสดงความเข้าใจแล้ว คุณยางูจิก็พูดขึ้นว่า บางทีต้นเหตุอาจมาจากจิตใจของคุณก็ได้นะครับ ที่ทำอย่างนั้นได้ก็เพราะคุณยางูจิเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยา และคุณเอโกะก็ต้องการความช่วยเหลือ เห็นได้จากการที่เธอพูดว่า ช่วยอธิบายกฎนั้นให้ฉันฟังหน่อยได้ไหมคะ อย่างไรก็ตาม การที่คุณยางูจิให้คำแนะนำกับคุณเอโกะแบบนี้ได้ เพราะทั้งคู่ไม่ได้สนิทสนมกันเป็นการส่วนตัว ถ้าคนที่กำลังทุกข์ใจอยู่ได้ยินคำนี้ คนใกล้ตัวพูดว่าสาเหตุมาจากตัวคุณหรือเปล่า คนคนนั้นคงเสียใจมาก และอาจรู้สึกเหมือนถูกต้อนให้จนมุมก็เป็นได้ หากต้องการบอกกฎนี้ให้ใครรู้จริงๆ เมื่อฟังเรื่องราวความทุกข์ใจของเขาจบ ลองยื่นหนังสือเล่มนี้ให้เขาดูสิครับ แล้วบอกว่ามีหนังสือมาแนะนำให้อ่าน ไม่แน่ใจว่าอาจจะช่วยแก้ปัญหาที่กำลังเจอได้อยู่บ้าง บางครั้งการบอกผ่านหนังสือน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า การให้อภัยคืออะไร คราวนี้เรามาลองดูเรื่องของการให้อภัยกันบ้าง ให้อภัยไม่ได้ คือสภาพจิตใจที่ยึดติดกับอดีต และนึกตำหนิหรือเกลียดใครบางคนอยู่ตลอดเวลา คุณเอโกะยึดอยู่กับคำพูดและการกระทำในอดีตของพ่อ ด้วยเหตุนี้เธอจึงเกลียดพ่อมาตลอด แม้เธอจะไม่เคยนึกถึงพ่อ แต่ในส่วนลึกของจิตใจ หรือในจิตใต้สำนึก เธอนึกตำหนิพ่ออยู่ตลอดเวลา ตอนที่เรานึกตำหนิใครบางคนและคิดว่าให้อภัยไม่ได้ ใจเราก็จะไม่สงบ ร่างกายก็จะเกร็ง หัวใจเต้นไม่ปกติ อาการเช่นนี้จะทำให้เราเครียด ในทางกลับกัน ถ้าเราเลือกที่จะให้อภัย เราจะหลุดพ้นจากคำสาปที่ผูกติดกับเราไว้อดีต ได้พบกับความสงบสุขและเป็นอิสระทางจิตใจ เมื่อให้อภัย เราก็จะรู้สึกผ่อนคลาย เบาสบาย ทั้งกายและใจ สำหรับหนังสือเล่มนี้ ผมขอนิยามคำว่าให้อภัยไว้ว่า หมายถึง การปล่อยวางจากการยึดติดกับอดีต เลิกโทษว่าเป็นความผิดของใคร และเลือกความสบายใจในปัจจุบัน การให้อภัยจะทำให้เราปลดปล่อยตัวเองจากอดีต และอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง สิ่งที่ควรทำก่อนการให้อภัย ก่อนให้อภัยผู้อื่น คุณต้องทำสองอย่างดังนี้ อย่างแรกคือ หากการกระทำหรือคำพูดของคุณทำให้คุณรู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจ ขอให้คิดแผนรับมือที่ทำได้จริงเพื่อปกป้องตัวคุณเอง เช่น ถ้าตอนนี้คุณถูกหัวหน้าใช้อำนาจข่มเหงรังแก สิ่งแรกที่ต้องทำก่อนให้อภัยหัวหน้าคือ หาวิธีที่จะทำให้ไม่ถูกข่มเหงรังแกอีก ถ้าหัวหน้า ถ้าบอกหัวหน้าแล้วเขายังไม่เลิกทำ ก็อาจปรึกษาผู้บังคับบัญชาที่อยู่ตำแหน่งสูงขึ้นไป หรือปรึกษาฝ่ายบุคคล และในบางกรณีที่แก้ปัญหาไม่ได้ ก็อาจถึงขั้นลาออก เพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องทนถูกหัวหน้าข่มเหงอีกต่อไป การพยายามให้อภัยทั้งที่ยังถูกทำร้ายเป็นสิ่งที่ฝืนความรู้สึก ดังนั้นก่อนให้อภัยใคร ขอให้ขีดเส้นกั้นที่เหมาะสมระหว่างคุณกับคนคนนั้น เพื่อสร้างภาพแวดล้อมที่เขาจะเข้ามาก้าวก่ายหรือทำร้ายคุณอีกไม่ได้ อย่างที่สอง คือการปลดปล่อยความรู้สึกที่มีต่อคนคนนั้น ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความแค้น ความเสียใจ ความคับข้องใจ และอารมณ์ในแง่ลบต่างๆ ขอให้ปลดปล่อยออกมาให้หมด ถ้าฝืนให้อภัยโดยไม่ได้ปลดปล่อยความรู้สึกเหล่านั้น มันจะถูกเก็บไว้ในส่วนลึกของจิตใจ ซึ่งอาจส่งผลต่อสุขภาพจิตของคุณ ตัวอย่างเช่น เมื่อเรากักเก็บความรู้สึกโกรธใครสักคนเอาไว้ในใจ ความโกรธจะกลายเป็นพลังงานพุ่งมาทำร้ายตัวเราเอง ทำให้เป็นทุกข์กับความรู้สึกผิดหรือเกลียดตัวเอง เราจึงจำเป็นต้องปลดปล่อยความรู้สึกออกไป อย่างในเรื่องนี้ คุณเอโกะได้ปลดปล่อยความรู้สึกที่เก็บกดเอาไว้ด้วยการเขียนลงบนกระดาษ จุดสำคัญอยู่ที่การเขียนความรู้สึกทั้งหมดที่มีต่ออีกฝ่าย ภายใต้เงื่อนไขที่ว่าเขาจะไม่มีทางได้เห็น แล้วเขียนระบายความรู้สึกราวกับโยนความโกรธเคือง ความเครียดแค้นเหล่านั้นลงไปบนกระดาษ กรณีของคุณเอโกะ ความรู้สึกโกรธแค้นพ่อของพ่อถูกระบายออกมาพร้อมคำว่า คนไม่ได้ความ หรือคนแบบนี้ไม่มีคุณสมบัติพอที่จะเป็นพ่อหรอก หรืออื่นๆอีกมากมาย ผมขอแนะนำว่า ข้อใดเริ่มขอให้เริ่มปลดปล่อยความรู้สึกอย่างเช่น ความโกรธแค้นก่อน เพราะเมื่อปลดปล่อยความโกรธแค้นออกมาได้แล้ว เจ้าก็จะเข้าถึงความทุกข์และความเศร้าที่แฝงอยู่เบื้องหลัง แล้วปลดปล่อยความรู้สึกเหล่านั้นออกมาได้อย่างหมดเปลือก อย่างไรก็ตาม หากรู้สึกอึดอัดใจขณะที่กำลังเขียนระบายความรู้สึกลงบนกระดาษ ขอให้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หรือนักจิตวิทยาจะดีกว่า หรือถ้าคิดว่าตอนนี้สภาพจิตใจยังไม่พร้อม ก็ควรรอให้ถึงเวลาที่เหมาะสม จึงเริ่มทำดูครับ คนที่สร้างขอบเขตระหว่างตัวเองกับพ่อแม่ไม่ได้ ในหัวข้อที่แล้ว ผมได้แนะนำสิ่งที่ควรทำก่อนคือการให้อภัยไปแล้ว แต่สำหรับความสัมพันธ์กับพ่อแม่ เรามักจะเข้าจะก้าวข้ามผ่านไปไม่ได้ง่ายนัก สิ่งแรกคือการสร้างขอบเขตที่เหมาะสมระหว่างอีกฝ่าย กับตัวเอง เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่เขาจะเข้ามาก้าวก่ายหรือทำร้ายคุณไม่ได้ ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับคนที่ไม่เคยสร้างขอบเขตกับพ่อแม่มาก่อน ในความเป็นจริง มีผู้ใหญ่จำนวนมากที่พ่อแม่ยังเข้ามาก้าวก่ายในชีวิต และไม่สามารถขีดเส้นกั้นให้พ่อแม่ไม่รู้สึกเป็นห่วง หรือเข้ามายุ่งวุ่นวายในชีวิตได้ โดยเฉพาะคนที่ถูกเลี้ยงดูมาแบบการได้รับการปกป้องจากพ่อแม่มากเกินไป ขอบเขตระหว่างคนคนนั้นกับพ่อแม่จะเลือนลางมาก ทำให้ได้รับอิทธิพล การกระทำและคำพูดของพ่อแม่เป็นหลัก ซึ่งจากคำถามของผู้อ่านที่ส่งมาทางอีเมลพบว่ามีกรณีเช่นนี้เยอะมาก ผมคิดว่าการวิเคราะห์ปัญหานี้โดยละเอียด ต้องพิจารณาสาเหตุที่ทำให้พ่อแม่ปกป้องลูกมากเกินไปก่อน ช่วงหลังมานี้มีคำว่า Helicopter Parent โดยเปรียบพ่อแม่เหมือนกับเฮลิคอปเตอร์ที่บินวนบนท้องฟ้า คอยดูแลสอดส่องลูกของตนแทบจะตลอดเวลา แน่นอนว่าในบางสถานการณ์พ่อแม่ก็ควรให้ความช่วยเหลือลูก แต่พ่อแม่ที่ปกป้องลูกมากเกินไป จะยื่นมือเข้าไปช่วยลูกทุกเรื่อง แม้จะเป็นเรื่องที่ควรดูยืนดูอยู่ห่างๆก็ตาม ตัวอย่างเช่น เมื่อรู้ว่าลูกมีปัญหากับเพื่อน ก็จะพยายามยื่นมือเข้าไปช่วยถึงขนาดติดต่อกับพ่อแม่ของเพื่อน เพื่อช่วยให้เด็กคืนดีกันเป็นต้น ลูกที่เติบโตจากการเลี้ยงดูแบบนี้จะขาดโอกาสในการเผชิญความสัมพันธ์ที่ขัดแย้งกับเพื่อน และไม่ได้คิดหาทางแก้ปัญหาด้วยตัวเอง คนเราจะพัฒนาความสามารถในการเป็นอิสระและเติบโตขึ้นได้จากประสบการณ์กับความทุกข์ ความผิดพลาด และความสิ้นหวัง แต่เด็กที่อยู่ภายใต้การเลี้ยงดูของพ่อแม่ที่ปกป้องมากเกินไป จะถูกลิดรอนโอกาสนั้น พ่อแม่ที่ปกป้องลูกมากเกินไป มักไม่อยากเห็นลูกผิดหวัง จึงพยายามตอบสนองความต้องการของลูกทุกอย่าง ในกรณีเช่นนี้ ลูกจะไม่มีโอกาสได้พบกับความผิดหวังอย่างเต็มที่ และขาดทักษะการควบคุมความต้องการของตน นอกจากนี้เราเรียกพ่อแม่ที่ปกป้องลูกมากเกินไปว่า curling parents ได้อีกด้วย curling คือกีฬาที่ผู้เล่นต้องใช้แปรงขัดผิวน้ำแข็ง เพื่อนำทางให้ก้อนหินแกรนิตเคลื่อนที่เข้าใกล้เป้าหมาย เราจึงเรียกพ่อแม่ที่นำทางไปก่อน เพื่อขจัดอุปสรรคที่รออยู่เบื้องหน้าลูกว่า curling parent ตัวอย่างเช่น พ่อแม่ที่ช่วยจำตารางสอนและย้ำลูกก่อนไปโรงเรียนในตอนเช้าว่า คาบที่สี่ของวันนี้เปลี่ยนจากวิชาดนตรี เป็นวิชาพละใช่ไหม เตรียมชุดพละไปหรือยังจ๊ะ หรือวันนี้ฝนตก ฝนน่าจะตก อย่าลืมพกร่มไปด้วยล่ะ คำพูดง่ายๆคือ พ่อแม่ที่คิดแทนลูกในสิ่งที่พวกเขาคิดและทำเองได้ เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกเสียใจ หรือพบกับความผิดพลาดต่างๆไว้ล่วงหน้า ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือ ลูกถูกลิดรอนโอกาสในการเติบโต และขาดอิสระทางจิตใจ หากไม่เป็นอิสระ ลูกก็จะออกจากพ่อแม่ไม่ได้ ซึ่งหมายความว่าจะสร้างขอบเขตระหว่างตนเองกับพ่อแม่ไม่ได้เช่นกัน เมื่อสร้างขอบเขตกับพ่อแม่ไม่ได้ พอเติบโตเป็นผู้ใหญ่ และเข้าสังคม จะทำให้พวกเขาสร้างขอบเขตกับผู้อื่นได้ยากขึ้นตามไปด้วย ทำให้ได้รับอิทธิพลจากการกระทำและคำพูดของผู้อื่น หรือรู้สึกเสียใจเพราะการกระทำและคำพูดของผู้อื่นได้ง่าย พ่อแม่ที่จะพยายามควบคุมลูก ต่อไปลองมาดูพ่อแม่ที่ก้าวก่ายชีวิตลูกมากเกินไปกันบ้างเช่น บอกให้ลูกทำอย่างนั้นสิ ทำอย่างนี้ดีกว่าไหม พูดง่ายๆคือ เป็นพ่อแม่ที่ควบคุมให้ลูกทำตามความต้องการของตนทุกอย่าง ถ้าใช้คำอธิบายแรงหน่อยก็คือ พ่อแม่ที่ก้าวก่ายชีวิตลูกจะยอมรับไม่ได้กับคำว่า ลูกเป็นคนละคนกับเรา ลูกมีสิ่งที่ชอบ มีความคิด และความรู้สึกของตนเอง หรือลูกไม่ได้มีชีวิตเพื่อทำในสิ่งที่เราคาดหวัง พ่อแม่ที่เป็นแบบนี้จะไม่ตระหนักว่าการพยายามควบคุมลูก ให้ทำตามความคิดของตน คือการกระทำที่เพิกเฉยต่อการเป็นตัวตนของลูก และขัดขวางความเป็นอิสระของลูก เมื่อลูกสร้างขอบเขตที่ชัดเจนระหว่างตนเองกับพ่อแม่ได้ จะเกิดพื้นที่ปลอดภัยทางจิตใจที่ใครก็ไม่สามารถบุกรุกเข้าไปได้ หล่อหลอมความเป็นตัวตนที่แท้จริงและเป็นอิสระทางใจ ทว่าพ่อแม่ที่ก้าวก่ายชีวิตลูกจะไม่สนใจขอบเขตที่ลูกสร้างขึ้น และเข้าไปวุ่นวายกับชีวิตลูกอยู่ดี ซึ่งการกระทำนั้นจะขัดขวางกระบวนการสร้างตัวตนทางจิตใจที่สมบูรณ์แข็งแรงของลูก มาลองดูตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นกันครับ ลูกมักจะเริ่มมีความลับตั้งแต่ชั้นประถมต้น โดยเรื่องที่บอกพ่อแม่ไม่ได้ แต่บอกเพื่อนได้ จะมีเยอะขึ้น การมีความลับจะทำให้ลูกขีดเส้นกั้นระหว่างจิตใจ ระหว่างตนเองกับพ่อแม่ และสร้างเขตปลอดภัยทางใจของตนขึ้นมา แต่พ่อแม่ที่ก้าวก่ายชีวิตลูกจะบุกเข้าไปในเขตหวงห้ามนั้น และขัดขวางการสร้างพื้นที่ที่ปลอดภัยของจิตใจลูก ตัวอย่างเช่น แอบเข้าไปทำความสะอาดในห้องลูกตอนที่เขาไปโรงเรียน บางคนถือวิสาสะถึงขั้นแอบอ่านไดอารี่ แอบค้นลิ้นชัก หรือแอบดูข้อความในโทรศัพท์มือถือของลูก ลูกที่เริ่มมีความเข้มแข็งทางจิตใจ จะกล้าบอกพ่อแม่ว่า อย่ามา อย่าเข้ามาในห้องหนูโดยไม่ได้รับอนุญาตนะ หรือห้ามแอบเข้ามาในห้องผมนะ แต่ลูกที่ได้รับการเลี้ยงดูจากพ่อแม่ที่ก้าวก่ายชีวิตมักจะไม่กล้าบอกแบบนั้น เพราะเขาถูกเด็ดใบอ่อนของต้นไม้แห่งความปลอดภัยทางจิตใจออกไปแล้วนั่นเอง แม้ว่าลูกที่กล้าจะบอกอย่างนั้น แต่ก็พบได้บ่อยครั้งที่พ่อแม่มักบอกว่า ถ้ามีปัญหานักก็ทำความสะอาดห้องทุกวันสิ ถ้าทำได้ก็มักจะไม่เข้าไปยุ่งแน่นอน ซึ่งเป็นการเสนอเงื่อนไขที่ทำได้ยากเพื่อให้ลูกล้มเลิกความตั้งใจ นั่นคือการทำทุกวิถีทาง เพื่อขัดขวางไม่ให้ลูกสร้างขอบเขตกับตัวเองได้ ซึ่งจริงๆแล้วพ่อแม่ต่างหากที่ไม่สามารถออกห่างจากลูกได้ ยึดติดอยู่กับลูก นอกจากนี้ พ่อแม่บางคนยังก้าวก่ายไปจนถึงเรื่องของการคบเพื่อน เช่นบอกว่า อย่าคบเพื่อนคนนั้นดีกว่าลูก หรือก้าวก่ายเส้นทางการเรียนต่อของลูก เช่น สอบเข้าโรงเรียนนี้สิ เป็นหมอให้ได้นะ และอื่นๆ ยิ่งไปกว่านั้น บางรายยังวุ่นวายถึงขั้นเลือกแฟนหรือเลือกงานให้ลูกทั้งๆที่เขาโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว พอจะรู้สึกไม่สบายใจ หากลูกไม่อยู่ภายใต้การควบคุมของตน พ่อแม่บางคนบอกลูกว่า ชีวิตของลูก ลูกมีอิสระที่จะเลือกเอง พ่อแม่จะไม่เข้าไปก้าวก่าย แต่เมื่อลูกเลือกเส้นทางที่ตนรับไม่ได้ ก็จะถอนหายใจบ้าง ตีหน้าเศร้าบ้าง หรือหงุดหงิดบ้าง ซึ่งนั่นคือการก้าวก่ายทางลูกทางอ้อม เพื่อควบคุมให้เขาทำตามความต้องการของตน ในกรณีแบบนี้ ลูกที่สร้างขอบเขตระหว่างตนเองกับพ่อแม่ไม่ได้ จะทนเห็นสีหน้าแห่งความผิดหวัง หรือท่าทางที่หงุดหงิดของพ่อแม่ไม่ได้ จึงเลือกที่จะทำทำตามความคาดหวังของพ่อแม่ แม้ต้องฝืนความรู้สึกของตนก็ตาม ด่านที่พ่อแม่และลูกต้องข้ามผ่านเพื่อความเป็นอิสระ เรามาลองมองดูลูกในวัยต่อต้านจากมุมมองของพ่อแม่และลูกกัน วัยต่อต้านประกอบด้วย วัยต่อต้านช่วงที่หนึ่ง ซึ่งพบได้ในเด็กปฐมวัย และวัยต่อต้านช่วงที่สอง ซึ่งพบได้ในวัยรุ่น ในที่นี้ผมจะขอเน้นในวัยต่อต้านช่วงที่สอง เมื่อเริ่มเป็นวัยรุ่น ลูกจะมองว่าพ่อแม่มีความคิดที่แปลกและหรือผิดปกติ ความรู้สึกโกรธของพ่อแม่จะเริ่มพรั่งพรูออกมา และจะระบายความรู้สึกนั้นใส่พ่อแม่ ยิ่งเป็นลูกที่เคยถูกพ่อแม่ควบคุมเข้มงวดมากเท่าไหร่ ก็จะมีแนวโน้มว่าความรู้สึกต่อต้านจะยิ่งรุนแรงมากขึ้นตามไปด้วย ยกตัวอย่างให้เห็นชัดเจนคือ การที่ลูกทำทุกอย่างที่พ่อแม่ไม่อยากให้ทำ หรือพูดคำหยาบคาย ปฏิเสธมุมมองชีวิตและแนวความคิดทั้งหมดของพ่อแม่ ถ้าข้ามผ่านวัยต่อต้านไปได้อย่างสมบูรณ์ ลูกจะสร้างขอบเขตระหว่างตนเองกับพ่อแม่ได้ และจะหลุดพ้นจากการถูกผูกมัด หมายความว่าความเป็นอิสระทางจิตใจจะก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ ช่วงเวลานี้อาจเป็นช่วงเวลาที่ทุกข์ใจสำหรับพ่อแม่ แต่วัยต่อต้านเป็นช่วงเวลาที่มีความหมายและสำคัญในกระบวนการเติบโตของลูก นอกจากนั้น วัยต่อต้านยังเป็นโอกาสให้พ่อแม่ได้ออกห่างจากลูกอีกด้วย เมื่อเห็นการต่อต้านของลูก พ่อแม่จะรู้สึกผิดหวัง ในขณะเดียวกันก็ทำให้ตระหนักถึงสิ่งสำคัญ เช่น เราจะควบคุมให้ลูกทำตามใจเราไม่ได้ ลูกไม่ใช่สิ่งของของพ่อแม่ ลูกมีชีวิตของลูก เราควรมีชีวิตของเรา กล่าวคือ วัยต่อต้านของลูกเป็นด่านที่ลูกต้องข้ามผ่าน เพื่อจะได้เป็นอิสระในขณะเดียวกัน ก็เป็นด่านที่พ่อแม่ต้องข้ามผ่าน เพื่อให้ออกห่างจากลูกและเป็นอิสระเช่นกัน เมื่อพ่อแม่ผ่านกระบวนการนี้ได้ ก็จะปล่อยมือจากลูกได้อย่างแท้จริง จากนั้นความคิดที่ว่าเรามีชีวิตของเราก็จะเกิดขึ้น และพร้อมรับการมีชีวิตอย่างมีความสุขในช่วงช่วงท้ายของชีวิต ที่กล่าวมาทั้งหมดเป็นความสำคัญของวัยต่อต้าน แต่มีคนจำนวนไม่น้อยที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่โดยไม่ผ่านวัยต่อต้านอย่างสมบูรณ์ เพราะได้รับอิทธิพลจากพ่อแม่ที่ปกป้องลูกมากเกินไป ทำให้ไม่สามารถต่อต้านได้ อย่างเช่นกรณีที่พ่อแม่มีสภาพจิตใจไม่มั่นคง หรือความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยาไม่ราบรื่น ทำให้พ่อแม่ไม่สามารถรับรู้การต่อต้านของลูกได้ ทำให้ลูกต่อต้านได้อย่างไม่เต็มที่ หรือกรณีที่ถูกปลูกฝังจนเชื่ออย่างสนิทใจว่า พ่อแม่เป็นบุคคลที่สังคมให้ความเคารพ สิ่งที่พ่อแม่พูดคือสิ่งที่ถูกต้อง และเป็นไปไม่ได้เลยที่จะต่อต้าน จึงทำให้ลูกต่อต้านได้ไม่ง่ายได้ไม่ง่ายดายนัก คนที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่โดยไม่มีประสบการณ์ของวัยต่อต้าน จะสร้างขอบเขตระหว่างตนเองกับพ่อแม่ไม่ได้ และมักขีดเส้นกั้นกับผู้อื่นไม่ได้เช่นกัน รวมทั้งยังไม่กล้าปฏิเสธการร้องขอที่มากเกินไปของผู้อื่นด้วย นอกจากนั้นยังมีแนวโน้มพยายามทำตัวเป็นคนดี จนรู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลอยู่บ่อยๆ จะสร้างขอบเขตได้อย่างไร สำหรับคนที่โตเป็นผู้ใหญ่ทั้งที่ยังสร้างขอบเขตกับพ่อแม่ไม่ได้ ผมขอแนะนำให้คุณเข้าสู่วัยต่อต้านใหม่อีกครั้งนะครับ แต่ไม่ใช่การต่อต้านแบบวัยรุ่นที่ระบายความโกรธใส่พ่อแม่โดยตรงนะครับ การสร้างขอบเขตครั้งนี้ ขอให้ใช้เหตุผลให้มากที่สุด ทางที่ดี คือให้เขียนความรู้สึกโกรธเคืองลงบนกระดาษ ซึ่งเป็นเรื่องเดียวกับที่ได้กล่าวถึงไปก่อนหน้านี้ คือสิ่งที่ควรทำก่อนการให้อภัย เริ่มจากการสร้างขอบเขตที่เหมาะสมระหว่างตนเองกับพ่อแม่ เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่พ่อแม่จะเข้ามาก้าวก่ายหรือทำร้ายคุณได้ และอย่างที่สอง การปลดปล่อยความรู้สึก ผมขอพูดถึงอย่างแรกก่อนคือ ทำอย่างไรจึงจะสร้างขอบเขตระหว่างตนเองกับพ่อแม่ได้ ถ้าอย่างนี้ยังถูกพ่อแม่ก้าวก่ายอยู่บ่อยครั้ง การเว้นระยะห่างคือวิธีที่ดีที่สุด คนที่ถูกพ่อแม่ก้าวก่ายได้ง่ายมักอาศัยอยู่กับพ่อแม่ ดังนั้นหากเป็นไปได้ ควรแยกบ้านกับพ่อแม่ เพราะจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับการสร้างขอบเขต แต่ถ้าแต่ถ้าทำได้ยาก ก็ขอให้เลื่อนเวลากินอาหารหรือออกไปนอกบ้านให้บ่อยขึ้น เพื่อลดเวลาที่จะได้พบกับพ่อแม่เป็นต้น อย่างไรก็ตาม การเว้นระยะห่างทางกายภาพอย่างเดียว อาจไม่ได้ผลเท่าที่ควร โดยเฉพาะกรณีของพ่อแม่ที่ก้าวก่ายลูกมากเกินไป แม้จะลดเวลาการพบกัน แต่พบได้ แต่พอได้พบหน้า ก็มักจะถามโน่นถามนี่ หรือแม้ลูกจะกลับบ้านดึก ก็ยังส่งข้อความไปถามว่าจะกลับบ้านกี่โมง หรือลูกอุตส่าห์แยกบ้านออกไปแล้ว แต่พ่อแม่ก็ยังโทรศัพท์มาหาทุกวันเป็นต้น ทั้งที่ลูกพยายามขีดเส้นกั้นแล้ว แต่พ่อแม่ก็พยายามลบเส้นนั้นออกไป ดังนั้นสิ่งที่จำเป็นต้องทำคือ การพูดคำว่าไม่กับพ่อแม่ หรือสื่อสารว่าอยากให้เลิกเป็นห่วงสักที อยากให้เลิกวุ่นวายกับชีวิตหนู สักที ให้พ่อแม่เข้าใจอย่างชัดเจนในขณะเดียวกัน เมื่อต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง ขอให้เลิกนึกถึงความคาดหวังของพ่อแม่ แต่ขอให้เลือกทำตามความรู้สึกของตนเองเป็นอันดับแรก แม้จะเป็นสิ่งที่พ่อแม่ไม่ต้องการ แต่ถ้าสิ่งที่ตนเองต้องการ ก็ขอให้ลองเลือกทำสิ่งนั้นก่อนครับ